อันนี้
ย่ำทิ้งไปเรื่อยนามันเยอะนะ
เดี๋ยว โอ
รอให้ครบ10
้
กว่าวันมันไม่ได้ไม่ทัน
<laughs>
เฟิงมาละเอียดหมดเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่ครับหมักไว้กี่วันแล้วนะ
12 วัน
12 วัน
11 วัน 12 วันน่ะลุง
11 วัน
ฉีดวันศุกร์นู่นน่ะ
เดี๋ยวมาเขี่ยดูที่ว่ามันเหลืออยู่ไหม
ฉีดตั้งแต่วันศุกร์นู่นน่ะ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
<laughs> มาดูสิฟาง
ฝั่งนู้น
โอ้ฟางเละแล้วเนี่ยพี่น้องดู
ฟางมันยุ่ยหมดเลยนะ
ฟางมันยุ่ยหมดแล้ว
เลย
ดูสินะ
11 วัน
เนี่ยฟางมันยุ่ยแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบนไม่รู้หรอกต้องลุยไปข้างล่าง
นะพ่อ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย
11 วันอันนี้12 วัน
นี่หมักไว้แล้ว11 วัน
ตอนนั้นจะ11 วันหมด
โอ้โหมันเละเลยนะ เนี่ย
แต่นู้นอันนู้นไปแล้ว
มันดำไปหมดเลย
ย่ำไปหลายวันแล้ว
<laughs> นี่นะครับเละเลยครับเนี่ย
หมดแล้วเนี่ยหมักเทนเดอร์อย่างเงี้ย
โอ้โหดุบดับดุบดับเลยอ่ะ
น้าดูตอนน้าหว่านข้าวอ่ะ
นี่ โอ้โห
คือคุยเจอกันผ่านๆเจอกันที่บ้านแก
นี่ครับหมักไว้แล้ว ผลงานเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ มันเละไปเลยครับ
ต้องใช้สารรอบนี้แล้วนะใช้หลายรอบแล้ว
นี่
เขามีคุยคร่าวๆว่า
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงนาข้าว ที่หนองจอกนะครับลาดกระบังเราเนี่ย โอ้โห100 ไร่ครับพี่น้องครับใช้เทนเดอร์เรียบร้อยแล้วในการหมักนะครับ แปลงนานี่ครับ100 ไร่นะครับซ้ายขวาผมนี่ครับโอ้โหสุดลูกหูสุดตาครับ100 ไร่ครับ เป็นชาวนาที่ดูคลิปลุงเขียวแล้วประทับใจแล้วก็สั่งเทนเดอร์นะครับมา
ให้มันได้ความ
นะครับโอ้โหนี่ครับเต็มที่เลยครับหมักเรียบร้อยแล้ว กองเทนเดอร์เต็มเลยครับ มาดูครับนี่ครับกองเทนเดอร์
คือฉีดบ่อยมันค่ายาไม่ใช่ปัญหาหรอก
มาดูครับ ครับหน้ากล้องก่อน
แต่ค่าโดนน่าจะ7,000
นี่ครับเทนเดอร์ครับกดเทนเดอร์ โอ้โหเต็มเลยครับนี่ครับ ผลงาน นี่ครับ กองเต็มเลยครับเทนเดอร์ ข้างขวดอีกนี่ครับ โอ้โหใช้เยอะจริงๆครับ ใช้ไปแล้วนะครับหมักไปแล้วเรียบร้อยนะโน่นครับอีกคอนเทนเนอร์ นี่ครับ นี่ครับผลงาน
ตรงนี้มัน
แปลงนี้ครับ
กันหนอนกันแมลงไหม
กำลังหมัก รอกิ่งทองรอใบหยกอยู่ครับสั่งใบหยกมา96 ลูก ตอนนี้เขายังไม่มาส่งลุงเขียว ก็เลยมาดูก่อนครับว่า จะ นี่หมักไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาหมักไว้แล้วใช้เทนเดอร์หมักแล้วนะครับนา100 ไร่แปลงนี้ครับ เติงเวิงนี่เลย โอ้โห
แล้วต้อง
มหาศาลครับอันนี้แค่เจ้าเดียวนะครับ100 ไร่
คงจับใบ
แล้วญาติญาติพี่น้องอีกขนาดไหนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมหาศาลครับตรงนี้ เป็น100 ไร่ครับเฉพาะซื้อใบหยกใช้เองก็หมดแล้วครับ ครับ